คนวันนี้เป็นเวลากลางคืนนะ จ๊ะ เราได้นอนห้องนี้ก็คือห้องที่เรามาถ่ายคลิปกับพี่เราอะที่เรามารีวิวไอดี Blox Fruits เราอะ นี่ห้องอาเราชื่อว่าอาแต้ม นะ รู้ไหมทำไมเราไม่ได้นอนห้องแต้ม เพราะห้องเราก็เปลี่ยนกระเบื้อง ดูดูดิ เปลี่ยนยาวเลย เปลี่ยนเป็นอีจิ มือ แต่เปลี่ยน เราไม่เปิดไฟให้ดูหรอก เพราะเปลี่ยนกระเบื้องก็เปลี่ยนกระเบื้องเป็นเป็นลายกระเบื้องแบบเนี้ยนี่แหละ นี่ไง ก็เหมือนห้องที่ห้องครัว แต่กระเบื้องโคตรลื่นเลย ทุกคนที่โรงเรียนอ่ะ เรากินนมหมดอายุ จริงนะไปถามเค้กกับ เพื่อนที่ชื่อว่าสแตมดิ ว่า เรากับเค้กแล้วก็สแตม ว่าเรา กินนมบูดหรือเปล่า ไปถามเขาในช่องเขาได้เลยนะ อันนี้ก็จะจูกิดก็จะจู แต่งตัวเป็นแนวสีม่วงแต่ว่าไม่ค่อยมีสีม่วงเยอะเท่าไหร่ เนี่ย เป็นแบบเนี้ย กางเกงแบบนี้เสื้อแบบนี้ อย่างนี้ก็กระนอนแล้วก็ใส่สีม่วงนะจิ้ว ให้ดูแล้วนะ เนี่ยสีม่วงจริง แล้วผมไม่ได้เป็นสีม่วงยอมไม่ได้ เราชอบสีม่วงเสื้อกีฬาสีเรายังได้อยู่สีม่วงเลยนี่ อืม เราเป็นคนที่ชอบสีม่วงมากอี เห็นหน้าเรา <laughs> หัวเราจะยุ่งยุ่งหน่อยนะ ก็กระเติดด้วยหัวยุ่งเพราะยังไม่ได้หวีผมเลย อืม อืมบ๊ายบาย ปู้